ไม่ยอมแพ้แม้เริ่มจากศูนย์ หลักการสร้างความสำเร็จจากความว่างเปล่า การเริ่มต้นจากศูนย์คือการเผชิญหน้ากับความว่างเปล่า ที่ไม่มีทั้งทรัพยากร ความรู้หรือเครือข่ายสนับสนุนใด ๆ แต่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า จุดเริ่มต้นที่ต่ำที่สุดนี้ มักเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดสำหรับการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน ความสามารถในการไม่ยอมแพ้ เมื่อต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลมาจากการยึดมั่นในหลักการทางจิตใจ และกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง บุคคลที่ประสบความสำเร็จจากการเริ่มต้นที่แทบไม่มีอะไรเลย เข้าใจถึงความจำเป็นในการสร้างทุกสิ่งด้วยมือและจิตวิญญาณของตนเอง บทความนี้จะเปิดเผยหลักการสำคัญที่ช่วยให้ผู้คนสามารถสร้างความสำเร็จจากความว่างเปล่าได้อย่างน่าทึ่ง 1. การเปลี่ยนนิยามความว่างเปล่าให้เป็นอิสรภาพ หลักการแรกคือการเปลี่ยนกรอบความคิด โดยการเปลี่ยนนิยามของความว่างเปล่าให้เป็นอิสรภาพแทน แทนที่จะมองการเริ่มต้นจากศูนย์เป็นข้อจำกัดและสิ่งกีดขวาง พวกเขามองว่ามันคือโอกาสอันล้ำค่าในการสร้างสรรค์โดยไม่มีภาระผูกพันหรือความคาดหวังจากอดีต การไม่มีทรัพยากรหมายถึงการไม่มีความยุ่งเหยิง ไม่มีหนี้สินทางความคิด และไม่มีพันธนาการที่ต้องยึดติดกับวิธีการแบบเก่า ความจริงข้อนี้ทำให้จิตใจเป็นอิสระที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ และสร้างเส้นทางของตนเองได้อย่างเต็มที่ เพราะไม่มีอะไรต้องสูญเสีย การมองความว่างเปล่าเป็นพื้นที่แห่งโอกาส คือการปรับทัศนคติที่นำไปสู่การลงมือทำอย่างกล้าหาญ 2. การกำหนดเป้าหมายแรกที่เล็กที่สุดเพื่อสร้างโมเมนตัม สมองจะต่อต้านงานที่ดูใหญ่โตเมื่อเริ่มจากศูนย์ ดังนั้น กลยุทธ์สำคัญคือ การกำหนดเป้าหมายแรกที่เล็กที่สุดเพื่อสร้างโมเมนตัม เป้าหมายนี้ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นเพียงการกระทำเล็กๆ ที่สามารถทำสำเร็จได้ทันทีและเห็นผล การทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จ เป็นการหลอกสมองให้เกิดการหลั่งสารโดปามีน ซึ่งเป็นสารเคมีที่สร้างความรู้สึกดีและกระตือรือร้น การบรรลุเป้าหมายเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง สร้างแรงเฉื่อยของการกระทำ ทำให้ง่ายต่อการก้าวไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นในลำดับถัดไป การเริ่มต้นที่เล็กที่สุด จึงเป็นการสร้างพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด เมื่อทรัพยากรมีจำกัด 3. การยอมรับความจริงที่ว่าความอับอายคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ความกลัวที่จะถูกตัดสิน หรือถูกหัวเราะเยาะเป็นอุปสรรคสำคัญในการเริ่มต้นจากศูนย์ ผู้ที่ประสบความสำเร็จจะยอมรับความจริงที่ว่า ความอับอายคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ พวกเขาเข้าใจว่าการทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่มีประสบการณ์ ย่อมนำมาซึ่งความผิดพลาดและความไม่สมบูรณ์แบบ พวกเขาไม่ได้มองความอับอายเป็นความล้มเหลวส่วนตัว แต่เป็นเพียงข้อมูลป้อนกลับ ที่แสดงให้เห็นว่าต้องปรับปรุงอย่างไรบ้าง การลดความสำคัญของความรู้สึกอับอายลงทำให้พวกเขากล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะถามคำถามที่ดูโง่เขลา และกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ โดยไม่รู้สึกว่าคุณค่าของตนเองลดลง การยอมรับความอับอาย เป็นก้าวแรกสู่การเติบโตอย่างรวดเร็ว 4. การให้ความสำคัญกับคุณค่าเหนือกว่าทรัพยากร เมื่อเริ่มจากศูนย์ การไม่มีเงินทุนหรือเครื่องมือที่ทันสมัยเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นพวกเขาจึงให้ความสำคัญกับคุณค่าเหนือกว่าทรัพยากร พวกเขาใช้พลังงานในการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง ซึ่งแก้ไขปัญหาของผู้คน หรือเติมเต็มความต้องการที่ขาดหายไป โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การมุ่งเน้นที่การสร้างคุณค่าจะช่วยดึงดูดความสนใจของผู้คน และเมื่อผลิตภัณฑ์หรือบริการมีคุณค่าอย่างแท้จริง ทรัพยากร เงินทุน และความช่วยเหลือก็จะไหลเข้ามาเองตามกลไกของตลาด การให้คุณค่าที่แท้จริง เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน และเป็นสิ่งเดียวที่สร้างความยั่งยืน 5. การฝึกฝนความยืดหยุ่นทางคิดอย่างเข้มงวด การเดินทางจากศูนย์เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรคที่ไม่คาดคิด ผู้ที่รอดมาได้จึงฝึกฝนความยืดหยุ่นทางคิดอย่างเข้มงวด พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ หรือแผนการที่เคยกำหนดไว้ แต่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อข้อมูลใหม่เข้ามา ความยืดหยุ่นนี้หมายถึงความสามารถในการปล่อยวาง วิธีการที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยแนวคิดที่แตกต่างกัน การฝึกฝนนี้ช่วยให้พวกเขาสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน และยังทำให้พวกเขาสามารถค้นพบวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน 6. การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการให้ เมื่อไม่มีอะไรจะให้เป็นตัวเงิน พวกเขาจึงสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการให้ ผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์เข้าใจว่า ความสัมพันธ์คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่พวกเขาสามารถสร้างได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีเงิน พวกเขาใช้เวลาในการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันความรู้หรือสนับสนุนผู้อื่นด้วยความจริงใจ โดยไม่หวังผลตอบแทนทันที การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนนี้จะสร้างความไว้วางใจ และความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณในระยะยาว ซึ่งนำไปสู่การช่วยเหลือและการสนับสนุนที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน การลงทุนในความสัมพันธ์คือการสร้างธนาคารทางสังคม ที่จะให้ผลตอบแทนในอนาคต 7. การกำหนดการกระทำที่ไม่ยอมให้ล้มเหลวในแต่ละวัน เพื่อรักษาความต่อเนื่องในการทำงาน ผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์จะกำหนดการกระทำที่ไม่ยอมให้ล้มเหลวในแต่ละวัน ซึ่งเป็นภารกิจหลักที่ต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การกระทำนี้อาจเป็นเพียงการเรียนรู้ 10 นาที การติดต่อลูกค้า1คน หรือการแก้ไขข้อผิดพลาดในผลิตภัณฑ์1ข้อ
การกระทำที่ไม่ยอมให้ล้มเหลวนี้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักที่ยึดเหนี่ยววินัยไว้ เมื่อสิ่งอื่น ๆ ในชีวิตวุ่นวาย การทำสิ่งเล็ก ๆ นี้ให้สำเร็จในทุกวัน จะช่วยสร้างความรู้สึกควบคุม และความก้าวหน้าที่สำคัญต่อจิตใจ และช่วยให้พวกเขาไม่ต้องกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกต่อไป 8. การใช้ความจริงที่ว่า ความเจ็บปวดคือข้อมูล ความเจ็บปวดที่เกิดจากความยากลำบาก ความล้มเหลว และความเหนื่อยล้า มักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่ผู้ที่ไม่ยอมแพ้จะใช้ความจริงที่ว่า ความเจ็บปวดคือข้อมูล พวกเขาไม่ได้จมอยู่กับความรู้สึกทุกข์ทรมาน แต่จะวิเคราะห์ว่าความเจ็บปวดนั้นเกิดจากอะไร และมีอะไรที่สามารถเรียนรู้ได้จากมัน ความเจ็บปวดจากการสูญเสียบ่งบอกถึงสิ่งที่สำคัญกับพวกเขา ความเหนื่อยล้าบ่งบอกถึงการขาดการดูแลตนเอง การเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นข้อมูลที่ต้องแก้ไขนี้ ช่วยให้พวกเขายังคงมีความมุ่งมั่น และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล โดยไม่ถูกอารมณ์เข้าครอบงำ
9. การสร้างความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งผ่านคำปฏิญาณส่วนตัว ในยามที่ไม่มีใครให้กำลังใจ ผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์ จะสร้างความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งผ่านคำปฏิญาณส่วนตัว พวกเขาให้คำมั่นสัญญาต่อตนเองอย่างชัดเจน ถึงเป้าหมายที่ต้องการบรรลุ และเหตุผลที่การยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือก คำปฏิญาณนี้ถูกทบทวนและย้ำเตือนอย่างสม่ำเสมอในความเงียบ เพื่อสร้างแรงจูงใจจากที่ไม่ขึ้นอยู่กับคำชมเชย หรือการสนับสนุนจากภายนอก คำปฏิญาณนี้ทำหน้าที่เป็นเข็มทิศ และเป็นแหล่งพลังงานที่ช่วยให้พวกเขาสามารถก้าวผ่านความสงสัยในตนเอง และความท้อแท้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 10. การลงทุนในสุขภาพกายและสุขภาพจิต เป็นเครื่องมือ เมื่อทรัพยากรมีจำกัด สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องรักษาไว้ คือร่างกายและจิตใจของตนเอง ดังนั้นพวกเขาจึงลงทุนในสุขภาพกายและสุขภาพจิต เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการทำงาน พวกเขาไม่ได้มองการดูแลตัวเองเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นความจำเป็นทางยุทธวิธี การนอนหลับที่เพียงพอ การรับประทานอาหารที่ดี และการจัดการความเครียดอย่างเป็นระบบ ล้วนเป็นการกระทำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ คือสิ่งเดียวที่ช่วยให้พวกเขายังคงสามารถทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว 11. การฝึกฝนความสามารถในการอดทนต่อความไม่แน่นอน เมื่อเริ่มต้นจากศูนย์ทุกอย่างคือความไม่แน่นอน ผู้ที่รอดมาได้จึงฝึกฝนความสามารถในการอดทนต่อความไม่แน่นอนอย่างเคร่งครัด พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะควบคุมทุกรายละเอียดที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความคลุมเครือ และไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ การอดทนต่อความไม่แน่นอนนี้ทำได้โดยการมุ่งเน้นไปที่การกระทำในปัจจุบันขณะเท่านั้น การฝึกฝนนี้ช่วยให้พวกเขาลดความวิตกกังวลที่ไม่จำเป็น และสามารถรักษาสมาธิไว้ได้กับงานที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาสามารถควบคุมได้ การยอมรับความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง จะปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาล ที่เคยใช้ไปกับการกังวล ให้กลับมาใช้เพื่อสร้างสรรค์ความก้าวหน้าแทน การเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นบททดสอบที่ทรงคุณค่าที่สุด การเปลี่ยนความว่างเปล่าให้เป็นอิสรภาพ การสร้างโมเมนตัมจากเป้าหมายที่เล็กที่สุด และการใช้ความเจ็บปวดเป็นข้อมูล ล้วนเป็นหลักการที่ช่วยให้ผู้คนสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จากความว่างเปล่าได้ จงยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ เพราะมันคือรากฐานที่แท้จริงของความสำเร็จที่ไม่ยอมแพ้ต่อทุกอุปสรรค
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ